สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลประมงอำเภอใช่ไหมน่ะ
ค่ะ ประมงอำเภอค่ะ
กระชังบ้านกำนันที่เคยใช้เนี่ยปลาไม่กินอาหารเลยจ้ะมาดูให้ป้ามั่งสิ
ได้ค่ะ ได้ค่ะป้าเดี๋ยวหนูออกไปดูให้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จริญญาศรีนวลนะคะ ชื่อเล่นชื่อแขกค่ะ ตำแหน่งประมงอำเภอชุมแสงค่ะ เจ้าพนักงานประมงอาวุโส สำนักงานประมงจังหวัดนครสวรรค์ รับราชการสังกัดกรมประมงมาแล้ว สิบเก้า ปีค่ะ
ในการทำงานจะยึดคติประจำใจคือ การมีชีวิตอยู่ที่มีคุณค่า คือการมีชีวิตอยู่เพื่อประชาชน ในฐานะที่เราเป็นข้าราชการกรมประมง เรามีหน้าที่ให้บริการช่วยเหลือเกษตรกร แนะนำสิ่งที่ดีที่จะเป็นประโยชน์มากที่สุดให้กับเกษตรกรที่มาติดต่อประสานงาน สำหรับการทำงานร่วมกับเกษตรกร หน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆในอำเภอ และจังหวัด ในฐานะประมงอำเภอชุมแสง ได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ทั้งงานด้านการส่งเสริมเกษตรกรที่มีอาชีพด้านการประมง งานจิตอาสา และพร้อมอุทิศตนนอกเวลาราชการ ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ในวันหยุด เพื่อให้คำปรึกษาแก่เกษตรกรในพื้นที่ ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน
ดิฉันเป็นตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับความอนุเคราะห์จากประมงหรือพี่แขกนะได้นำปลามาให้เราได้เลี้ยงกัน เพื่อเป็นอาชีพเสริมในหมู่บ้านของเราแล้วก็ได้เป็นอาหารการกินของชาวบ้าน หลังจากที่หัวหน้าให้ปลาเรามาแล้ว ก็ได้ติดตามตลอดอะค่ะ มาดูการเจริญเติบโตว่าปลาได้โตขึ้นไหมแล้วก็มีโรคอะไรไหมคือให้คำแนะนำตลอดอะค่ะเผื่อเราว่ามีอะไรมีปัญหาอะไรโทรหาแกได้ตลอดเวลา แล้วแกก็จะลงมาดูพวกเราอะค่ะ จริงๆแล้วหัวหน้าแขกคือตั้งแต่รู้จักแกมาตั้งแต่แกมาเป็นหัวหน้าที่นี่แกเป็นคนน่ารักมากค่ะ เข้ากับประชาชนได้ได้ทุกคนนะคะกับหมู่บ้านได้หมดเลยค่ะ เรื่องจริงเรื่องจริงเลยค่ะ ทุกคนการันตีได้ค่ะค่ะ แกน่ารักมากค่ะค่ะ เป็นที่รักของของชาวบ้านค่ะ ทั้งทั้งน่าจะทั้งอำเภอค่ะ ต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยค่ะ
กรมประมง มีวิสัยทัศน์คือ ยกระดับการประมงไทยให้แข่งขันได้ โดยใช้ทรัพยากรอย่างสมดุล พร้อมผลักดันงานวิจัยและนวัตกรรมที่สร้างความมั่นคงแก่เกษตรกร จึงทำให้มีแนวคิดในการผลักดันทำให้เกิดการจัดตั้งกลุ่ม ในโครงการธนาคารผลผลิตการเกษตร ด้านการประมง แหล่งน้ำหนองหอย หมู่ที่ สิบ ตำบลท่าไม้ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์
เมื่อก่อน หนองหอยแห่งแหล่งนี้เนาะก็เป็นที่ชุมชนธรรมดา ก็มีกรมทรัพยากรมาขุดบ่อน้ำให้กับชาวบ้านหมู่ที่สิบเลยมีท่านประมงอำเภอเขาเห็นดีเห็นงามด้วยเขาก็เลยเอาโครงการของโครงการธนาคารผลผลิตเกษตรด้านการประมงเอามาให้กับหมู่สิบบ้านหนองพีตั้งเป็นกลุ่มนะครับก็มีท่านนายกมีกำนันนะครับมีผู้ช่วยแล้วก็ชาวบ้านนะครับก็เข้าหุ้นกันนะครับหุ้นละหนึ่งร้อยบาทก็ได้ระยะเวลาสี่ปีครับสี่ปีก็ได้เงินปันผลกันในปีต่อมาท่านประมงอำเภอนะครับก็มีการสนับสนุนนะครับจัดหาพันธุ์ปลาพันธุ์กุ้งนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับหัวหน้านะครับท่านประมงนะครับที่มี แรงผลักดันนะครับให้หมู่บ้านของเรานะครับมีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีรายได้นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราหมู่ที่สิบบ้านนกกระพีครับ
สนับสนุนโครงการประมงอาสา ให้เกิดกิจกรรมขับเคลื่อนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ผมในฐานะคือเป็นชปภเป็นตัวแทนของอำเภอชุมแสงประมงนะครับผมการทำงานทุกครั้งเนี่ยที่ผมออกออกพื้นที่ทั้งอำเภอแล้วแต่นายจะสั่งเนาะ ก็มี หัวหน้าไปกำกับชุดทุกครั้งครับผมคือประทับใจหัวหน้าแกคือว่าที่ร่วมงานกันมา สามสี่ ปีเนี่ย คือทุกครั้งคือแกก็โอเค support ดีครับผมทุกคือทุกอย่างเนาะ ไปสู้เดินวิ่งด้วยกัน <laughs> ออกหน้างานครับผมผมก็ภูมิใจนะครับผมที่ผมได้ร่วมงานด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ บางทีไปเจอชาวบ้านในหัวหมอก็มีแง่กฎหมายง้างขึ้นมาแต่เนี้ยเราถ้าไม่มีหัวหน้าไปไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ ใช่เราก็ต้องไปแบบทีมเวิร์กอะไรเงี้ยเนาะ ครับทีมของเรา จะร่วมมือร่วมใจกัน ร่วมเพื่ออนุรักษ์ ทรัพยากรสัตว์น้ำ ไว้เพื่อให้ลูกหลานของเราสืบต่อไปครับผม